คืนนี้มันเงียบเกินไป เสียงหัวใจดังกว่าใคร ที่พูดอะไร โตมากับคำว่าต้องไหวแม้ข้างในจะพัง ยิ้มให้คนทั้งโลก ทั้งที่ใจมันช้ำทุกคำว่าไม่เป็นไร มันโกหกตัวเอง เพราะไม่มีใครอยู่ฟัง ตอนที่กูร้องเพลง เดินลำพังในเมืองไฟแต่ใจมืดมน คนเยอะแค่ไหนสุดท้ายก็เหลือกูคนเดียว ฝันที่เคยวาดไว้มันจางไปกับเวลา เหลือแค่ความจริงที่ถามว่ากูยังไหวหรือเปล่า กูยังหายใจแต่ไม่ได้แปลว่ากูไม่เจ็บ ยังยืนอยู่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อย โลกมันสอนให้ทนแต่ไม่เคยสอนให้หายถ้าวันนี้กูเงียบไปแค่ขอพักใจไม่ได้หายไปไหนคำพูดบางคำมันฝังลึกยิ่งกว่าแผล คนที่บอกว่ารักกลับเป็นทำกูแย่ ความหวังมันบางจนแตกง่ายเหมือนแก้วเลยไม่กล้าฝันไกลเพราะกลัวเจ็บอีกแล้วเคยเชื่อในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ยังไม่รอดเคยคิดว่ามีค่าแต่โลกบอกกูว่าไม่พอถ้าแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มมันเรียกว่าอะไร หรือจริงๆแล้วชีวิตไม่ได้ทุกคนชนะได้ใจยังไม่ได้แปลว่ากูไม่เจ็บ ยังยืนอยู่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อยโลกมันสอนให้ทนแต่ไม่เคยสอนให้หายถ้าวันนี้กูเงียบไปแค่ขอพักใจไม่ได้หายไปไหนถ้าเพลงนี้ดังไปถึงใครสักคน ที่กำลังพังเหมือนกันมึงไม่ได้อ่อนแอ แค่มึงเหนื่อยเหมือนกูเท่านั้นเอง